สบายดีทุกคนพ่อกันอีกแล้วเนาะกำลังนางหลวงพะบางเมื่อนี้เขาอ่ะคือ,อยากกินต่ำเนาะเขาจะกินตำ่ำมากบปุ้นกุ้งสดโอเคเขามาบ่งกันเลยนะเรามีอย่างแม่ีใส่ n ันทำกบปุ้นกุ้งสดเนาะแม่ลักลเขาก็ากกมีกุ้งเนาะมีกุ้งมีแต่ถัยย่ใหญ่กะปุ้นพระเอกนางเอกเพิ่มกะปุ้นเพอาะเขาจะตำกะปุ้นเด้ดแน่เครื่องกับมีน้ำปูน้ำปลานา น้ำบะขามเปียกแพ่งน้อยอย่างไรไปๆกะหูนะ้เนาะโอเคข้าวบะเบงวิธีตำกันเลยเนะนาะนั่งน้ำซีตำำนะวันนี้นะโอเควันนี้เ้าสซีตำำน้ำมันกระเทียมกับระเพียกอยู่ในน,นี่พูดไอ้กะหู้เดี๋เนาเว่าเรื่องตำพูดไอ้กะหู้เจ้าแค่ข้าสซใส่อันแพ่งนัวหน่อยนึง,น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 งกินน้ำนัวเดี๋ยวน้อันเรื่องตำเรื่องอย่างซีกระปิ ปูนี่ยคะ่ะคือขาดบบได้เนาะน้ำปูขาดบบได้เลยเรื่องต่ำเมื่อนี้กินหักเย็ดแหง้งจริงๆนาง,นางเรื่องต่ำนี่มาหมกเย็ดแห้งเนาะแซบ่บหอมดีเธอคือว่าเหล้วแทบปูได้สิมกักต่ำแนวใดเนาะพักทำแหง้งทำดิบก็ได้เห็นบ่ถ้าค้นมักแล้วก็แล้วแต่เขามีผาวัตถุดิบ แล้วก็ใส่มะเขเลนเนาะนอุยโอยลนซ้ำมันยามันเนาะใส่ไปลรนแล้วก็พลอยมันลนไปเนาะใส่มะเขือเลนน้อยที่จริงเข้าเรื่องต่ำนี่มันมะเขือเคือเนาะแซ่บใส่มะเขือเคลือมันยังแซ่บที่จริงเขากะมะนาวเนาะนีลงไปใส่ทั้งเปลือกมะน้ำแล้วก็ใส่อนานะ อย่างหนึ่งก็นภพอสิไซอันหน้ามาขามเปียกมันส้มหลายแล้วค่อยเฮ็ดแค่นพูดบอกเฮ็ดแค่นแดดสินายามันส้มโคโรยลืมน้ำตาลเดี๋ยวเนี้ยวมันตาลกันมาหน่าตาลกระดาษในน่องเนะน้ำตาลกับพวกยูไก่เราอยู่นี่แหละน้ำตาลน้ำตาลแนื้อกระเทียนเฮ็ดส้มหวานจังหน่อยเนาะเรื่องต่ำส้มหวานจังหน่อย ทเทาย่มันวัน,นี้นะยยยยยมันเนะย้ออกาปลาแดกมาใสา่ปันแดนี่กบาบอให้เล่าเรื่องต่ำใสปรปลาแดกเขาวันนี้นะเชาใส่ปลาแดกวันนี้ปลาแดกจักหนึสอง สามสามเพราะว่ากระปุ้นเขาวหลายได้หน่อยนึงย่อมไปจังหน่อยอเดี๋ยวกระปุ้นเราสีล่างจังหน่อยเราเพราะว่าโบไฮมันแข็งขั้นกระปุ้นมันแขน็งลายมันกมันกระเฮ็ดไหโบมีน้ำมานะโอเคมาไทายเบิง่งอันนี้ย เคเด้กปุเข้ามาละถอกเสรเลยมันนี้ย่อยวมันแข็งเนาะตัมันมาเนี่ยเฮ้ยลืมอาอนี้ใสรเลยเอากุ้งใสรเลยสักุ้งเนี่ยเซน่าเหมนาวเนะาะสซน่าหมนาวใซ้น้ำขันลววถอกไปเลยพอดีเต็มคตรนุ่งนี่งนี่งขึ้นมาเซน้ำขุหน่อยคนนี่ บนดำมันเลยมันจะขึ้นมาเนาะแ,แซ่บอ,อกินด้วยกันเด้อทุกคนซีมุ้งมันนจะซีมหน้ามันก็ได้เนานะืจางขอไปแดดเสื้ตื่นก่อนเนาะ ก็จะน้ำตาลนิดนึงจย่างายเถอะเพราะว่ากระปุนเฮาใส่สองสองจองใชปุ่นเอากลายแน่น้ำตาลนิดนึงฮันเด้อมากินน้ำกันงนี่อย่างมาซุ้มกันกิงข้าวสมามัคคีตำกระปุนมื้อนี่นะ มีขกานอกเมือ,อนนี้เนาะซิมหน้ามานนันเอาเด้อเพื่อว่ายังจ่ามันจ่มีอย่างเงี้จ่าน้ำป่าเนาะนป่าใส่ซะเปลี่ยน้พแสเน้ำป่าทิ่้อเอาหน้าแน้วใส่หนนึกเคยน้าแักขามเปียกใส่หนหนึ่งซะถ้าะมันรด,ดจัดๆแน่ๆกสิบบาทถามมานี้ แค่ต okay, so ัวสีพอดีนะวันนี้เขาขสิเอาวันกระแทบบันนี้ทุกคนพี่น้องทุกคนเพื่อนๆกุ้องงเขาตกวหมือนเลยเข้ามาซอยจานมาใส่กันนะจานมาถอกใส่เลยวันนี้นะมุงนเด้อเส้นกระพุ้นมันยาวๆเลย น้ำกันแล้วทุกคนนะโยโย่ยะโยโย่อะสิวะโยโย่อะโนบโมเมนย์โยโย่เนาะยกโย่โอเคไปกินเลยมานี่ยนะโอเคครับสอนกินแล้วเนาะก่อนอื่นเท้าสบายดีก่อนอื่นสบายดีเด้อเมื่อนี้ลูกสาวมากินน้ำลูกสาวมากินน้ำมาเด้อมากินน้ำกันนานทำกระปุ้น เยอะๆเลยได้พักกับพอน่ากะลำหมกทัวร์แครอทเขียบหมูแกนี่แม่นันจืดฮอตดอกกับลูกซีนแฮว์มาละจืดดุลละเด็กหากินไปเลยแนละ้วจะดื่นน้ำลายแล้วนะเนี่ยหอมเลยเนาะกินน้ำกันเด้อทุกคนข้าวส้มกับน,นะจ้าวห้ยบอก

ซีคอสโก่ซึ่งมาทำห้างขี้จะหมนุนพี่นอกมาให้ออกม่ได้ซื่อหรอพวกแม่ได้สองเดือนแล้วมันยังยังบวชยังแซ่บอยู่ จะทำยังไงเนี่ยสาวนอารักไหมสบแสาวเลยจุเจ้าบลอวได้กินน้ำตักุ้งสดสิโดล้ว ขึ้นบอ่ออองลาซานย่าินดละมอร่หมือนเดิม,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 มใชมมไหละใสอใ่บแห้งเดีย๋ยวฟังบวัวนะโน้ยใส,ยส,ส่ตัแท่เดิมตเท่าร้องมือเอะ lọc nó nó không có thơ là chú cháu bỏ mà ย่างบั่ได้อะขาตั้งกล้องเือเขานับที่นามองที่นาเดี๋ยวบางทีไว้ก่อนอุ่นว่วทริปป์ ต,ตั้งได้แล้วกต่มีแต่ว่าจับได้นำแล้วแต่ว่าขามันนาดก็สมื่อมุดแต่ว่าโตมันบอลบดเสมอกันนะโต้มบดเสมอกันแปลงคามได้อีกแต่ว่าแล้วเสื้อไส์ที่ไปได้ว่าขามันแต่ว่ามูกได้หลายบอลนะนีครับ ตัวน้ำหมูตัวน้ำัวงสำหรัพวกเจ้าฮันดอกนี่นะบอแซบเทราของไทยเราไม่ค่อยของเราของฝรั่งบอแซบเธากินได้บ่ถึงกรนมาแซบจ้าล่าของไทย,ไยแซบ,บ,บ,บกว่าชื่อของใครบุมนิสมาบุมนิสอะ รสลายบอกกินเพินพ่นกินพอได้เพื่อนกินอาหารป่ปแล้วเพื่อนกินหอมเพื่นมากินนะนะพอช็อโก็แล้ยังแต่แม่ทำเพื่อให้เพืนน่อนี่เดี๋ยวเลยพากนปก้นกันกินตำกับปุ้น แต่น่วยดซิบหน่วยทนนีบอกอ๋อฝั่งโครงใหญ่อ่ะอนอีพีทราบ กุ <mà. S 2> ้งแซลป่าทีจ้างเซนยังเีนลูกสาวสามมืเสร็ญเขินยังบูงูอ่เนาะ

สามีปรยูไปทำงานไปกาดกามไปทำงานิ้นหมูเนี่ย โอเคกินพอซ้ำนี้ก่อนเนาะเขาก็สิได้กินต่อสิได้จบลิปเพียงตอนนี้แล้วก็อาไาฝากที่ตามดเดิมมูเพื่อนพ่อแม่พี่น้องฝากที่ตามซ่องนางนางหลวงข่บางเนาะคนไล่คนแซ์ซับกระลิงเฮ้ยโ <Subscribe. S 1> มเมนต์ซับ <laughs> หัวสิงคขยเนาะกระลิงอ่ะบีบตอกจากมือเนื้อซับหัวสิงคขยบ้านเราเกิน <laughs> แล้วก็อานาม ฝากที่ตามมาแล้วเนาะสุดท้ายนี่ก็ขอเวทชัยให้พ่อนั่นพ่อแม่พี่น้องบรรูบทุกคนอยู่ดีมีแหงลำล่ำรวยรวยโซ่หมาล่ำรวยด้วยพบกันใหม่เนาะอีกคลิปคลิปคลิปหนะ้าโอเคบ๊ายบายสบายดี